Toyota ไม่สน EV อีกครั้ง จะรอดไหมในยุคที่ EV เฟื่องฟู สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถ Toyota ในยุคที่ต้องบอกว่า EV กำลังเฟื่องฟูณปัจจุบันนี้นะครับ Toyota จะอยู่ยังไงนะครับ Toyota จะมีทิศทางแบบไหน แล้วทำไม Toyota ถึงไม่สนใจ EV เลยนะฮะ วันนี้จะค่อยพามาไล่เรียงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Toyota ล้วนๆเลยนะฮะ พามาเริ่มต้นพูดคุยเรื่องแรกแล้วกันนะครับ พาทุกท่านมารู้จักกับท่านประธาน Toyota คนปัจจุบันนะครับ ที่ต้องบอกว่ามีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของรถ EV เยอะมากนะฮะ ก็คือประธานอากิโอะนะฮะโตโยดะ เป็นประธานปัจจุบันนะฮะ คนปัจจุบันของ Toyota Motor Corporation ซึ่งต้องบอกว่านี่คือ คนที่ใหญ่ที่สุดของ Toyota ณ ปัจจุบันแล้วนะครับ จัดว่าเป็นทายาทรุ่นที่3นะฮะของผู้ก่อตั้ง Toyota เลยนะครับ ก็คือเป็นเหลนของผู้ก่อตั้งเลยนะฮะ ถ้าพูดตามภาษาบ้านๆนะครับ นี่ก็คือเกิดมาก็เป็นคน Toyota ตั้งแต่เกิดเลยนะครับสำหรับท่านอากิโอะนะฮะ ท่านมีคำพูดหลายๆคำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการพูดถึงรถ EV เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะนะฮะไม่ค่อยสนใจรถ EV สักเท่าไหร่นะฮะแต่ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะฮะถึงท่านบอกว่าไม่สนใจก็จริงนะครับ แต่ว่าก็มีการลงทุนในรถ EV ค่อนข้างเยอะนะครับ มีการลงทุนไว้ล่วงหน้า เกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่อะไรพวกนี้เราจะเห็นนะครับว่า Toyota ก็ลงทุนใน EV เยอะนะครับ แต่ถ้า ตามคำพูดท่านนะฮะก็ไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะฮะลงทุนไว้ก่อนนะครับ มาดูทางด้านของปีนี้นะฮะปกติท่านจะพูดเกี่ยวกับรถ EV บ่อยมากนะครับแทบจะทุกปีเลย มาดูปีล่าสุดนี้นะครับที่ลาสเวกัสนะฮะ ท่านก็ยังพูดเหมือนเดิมอยู่นะครับว่าไม่เชื่อว่ารถยนต์ EV เนี่ยจะถูกนำมาใช้นะครับอย่างรวดเร็ว มันจะมีหลายปัจจัยนะครับ ท่านก็บอกเลยนะฮะหลายปัจจัยอาจจะแพงมั่งอาจจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวปัจจัยเนี่ยจะพูดทางด้านท้ายคลิปนะครับ ว่าท่านบอกว่ายังไงทำไม EV ถึงไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะปัจจุบันนี้นะครับในช่วง 5-10 ปีเนี่ย EV ไม่น่าจะเปี้ยงป้างขนาดนั้นนะครับ ส่วนเป้าหมายของ Toyota เนี่ยก็ยังบอกว่าเป็นเป้าหมายเดิมอยู่นะฮะก็คือเน้นความพึงพอใจให้กับลูกค้าในวงกว้างนะครับ สำหรับทิศทางเนี่ย Toyota เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเราแบบต้องมองว่าเรื่องของการบริการนะครับเรื่องของความพอใจของลูกค้าเนี่ยอันนี้คือหัวใจหลักของ Toyota เลยนะครับแล้วก็ชนะใจนะครับของลูกค้ามาอย่างยาวนานเลยนะฮะ ทีนี้หลายๆท่านก็คงตั้งคำถามเหมือนกันเรสซิ่งนี่แหละครับ Toyota เนี่ยไม่สน EV อ่ะ คือบริษัท EV ในโลกนี้นะครับเขาโตเปี้ยงป้างกันนะฮะแล้ว Toyota แบบมาพูดอย่างเงี้ยนะฮะกลับไปคนละด้านเลยกับ EV นะฮะ Toyota จะเป็นยังไงในระดับโลกนะครับวันนี้ก็เลยจะพามาไล่เรียงดูว่า Toyota เนี่ยถ้าดูมูลค่าในตลาดนะครับหรือว่าทางด้านของตลาดหุ้นเนี่ย Toyota จะอยู่ยังไงนะฮะ พาทุกท่านมาไล่เรียงนะครับมูลค่าของตลาดนะครับ พามาดูนะครับในช่วงปีท้ายๆนะครับปกติแล้ว Toyota เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก100ไปปลายนะครับจนถึง200พันล้านดอลลาร์นะฮะอันนี้เพื่อนๆสมาชิกไปคูณเอาเองแล้วกันนะฮะตัวเลขมันเยอะแต่ว่าตัวท้ายนะฮะคูณด้วยพันล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับเนี่ยช่วงประมาณปี 2018 นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก200พันล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ขึ้นขึ้นลงๆอยู่ประมาณนี้นะฮะแต่เรามาดูปีที่ท่านแบบพูดเกี่ยวกับ EV บ่อยๆนะฮะก็ช่วง 2-3 ปีหลังนี่นะฮะ19 20 21 22 นะครับ ปกติแล้วนะฮะหลายๆท่านคงจะคิดนะฮะพูดเกี่ยวกับรถ EV แล้วสวนทางหุ้นน่าจะตกนะฮะถ้าพูดตามภาษาบ้านๆนะฮะแต่ที่ไหนได้นะครับ ยิ่งท่านพูดว่าจะใช้รถน้ำมันต่อไปเนี่ยหุ้นของ Toyota เนี่ยโตขึ้นเป็นประวัติศาสตร์เลยนะฮะแล้วปีนี้นะครับมกราคมปีนี้เลยนะครับ Toyota โตขึ้นไปถึง291พันล้านดอลลาร์ซึ่งถือว่าโตที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Toyota เลยนะฮะโอ้โหที่ต้องบอกว่าอะไรกันครับเนี่ยแบรนด์อื่นเขาประกาศจะ EV ทั้งโตนะฮะอันนี้ Toyota ประกาศว่าจะน้ำมันต่อก็โตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะแต่ก็ค่อยๆลดลงตามตลาดนะครับแต่พอมกรานะฮะปกติ Toyota ก็จะโตขึ้นมกราหลังจากที่ประกาศยอดขายนะครับทีนี้เรามาดูทางด้านของยอดขายนะฮะทางด้านของมูลค่าตลาดเห็นแล้วนะฮะว่าโตต่อเนื่องมาดูยอดขายเป็นยังไงนะครับ ยอดขายทั่วโลกของ Toyota เนี่ยโตขึ้นอย่างโอ้โหมหาศาลเลยนะครับปีที่แล้วปี 2021 เนี่ย Toyota มียอดขายมากถึง 10.49 ล้านคันนะครับ โอ้โหคุณพระนะฮะอันนี้คือเราแบบไม่ต้องพูดถึงว่าอนาคตเป็นยังไงเลยนะฮะมาดูปัจจุบันคือ Toyota ขายเยอะที่สุดในโลกนะครับ โอ้โหนี่ถึงว่านะครับ Toyota เขาถึงกล้าพูดนะว่า ทางด้านของ EV เนี่ยเขาก็ไม่สนแล้วครับเพราะมูลค่าบริษัทก็โตนะครับทางด้านของตัวยอดขายก็โตนะครับเนี่ยก็ยังไม่มีความจำเป็นนะเนาะที่จะต้องไป EV นะครับเพราะขายปัจจุบันเนี่ยก็ยังขายดีอยู่เพราะอย่างนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นปัจจัยหลักๆเลยล่ะนะครับแล้วทางด้านของ Toyota มาประกาศช่วงกลางปีเป็นอย่างเงี้ยผมมั่นใจนะครับว่ามกราคมยอดขาย Toyota เขาน่าจะเห็นแล้วล่ะว่ายอดขาย Toyota ปีนี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้พามาดูเหตุผลนะครับที่เกริ่นเอาไว้ต้นคลิปนะฮะว่าท่านประธานเนี่ยเขาเหตุผลอะไรไว้มั่งนะครับทำไมไม่สน EV เขาแบ่งเป็น3ข้อจะค่อยไล่เรียงนะครับพามาดูข้อแรกเลยแล้วกันนะครับ สำหรับข้อแรกเนี่ยทางด้านของประธาน Toyota นะครับก็ได้พูดเกี่ยวกับรถ EV ไว้ว่าข้อแรกนะฮะรถ EV เนี่ยไม่ได้รักโลกจริงๆนะครับ คือให้เหตุผลไว้อย่างนี้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคนใช้รถ EV เยอะๆนะฮะ มันไม่ได้หมายความว่าโลกเรามันจะสะอาดขึ้นหรือดีขึ้นนะครับมันจะเปลี่ยนแค่ การใช้ไฟฟ้ามากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ นี่ต้องบอกว่าทางการเรสซิ่งก็ไม่มีข้อมูลนะสำหรับการสนับสนุน ข้อมูลนี้นะครับแต่เพื่อนสมาชิกก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะท่านให้เหตุผลว่าอย่างนี้นะครับก็คือรถ EV เนี่ยยิ่งใช้เยอะนะครับทางด้านของการใช้พลังงานก็จะเปลี่ยนจากทางด้านของน้ำมันนะครับไปเป็นไฟฟ้าแค่นั้นเอง และโรงงานไฟฟ้าเองนะครับก็สร้างมลพิษเหมือนกันนะครับก็จะมีทิศทางที่ สร้างมลพิษที่ เรียกว่าน้อยลงมั่งนะฮะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าแบบสะอาดจริงจังอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเป็นหัวข้อที่ว่ารถ EV ไม่ได้รักโลกจริงๆนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของข้อถัดมานะฮะนี่มี3ข้อนะท่านพูดไว้ทางด้านของ เนื้อหาข่าวหนังสือพิมพ์ประชาชาตินะครับพูดไว้ทำไว้3ข้อนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่2นะฮะ ข้อที่2ก็เกี่ยวกับเรื่องรถ EV เนี่ยก็คือ ความเสี่ยงทางด้านโครงสร้างพื้นฐานและการลงทุนนะครับ คือยกตัวอย่างให้ฟังด้วยนะครับว่าการสร้างโครงสร้างพื้นฐานหมายความว่าการแบบสร้างโรงงานไฟฟ้าอะไรพวกนี้มันลงทุนสูงนะครับถ้าจะสร้างให้เพียงพอกับความต้องการที่จะใช้เนี่ยโอ้ใช้เงินเยอะมากนะฮะแล้วมันมีความเสี่ยงในแง่ของการลงทุนคือถ้ามันมีข้อผิดพลาดมาหรือโลกมันเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับภัยพิบัติทางธรรมชาติอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันจะเกิดความเสี่ยงอย่างสูงเลยนะครับก็เลยแนะนำว่าควรจะกระจายการลงทุนไว้มั่งนะครับไว้ทางน้ำมันมั่ง ไว้ตอนนี้นะครับก็มองว่าทางด้านของรถไฮบริดน่าจะดีที่สุดไว้อย่างนั้นนะครับแล้วส่วนอนาคตก็ยังพูดถึงนะครับเรียกว่า fuel cell อยู่นะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า Toyota พูดถึง fuel cell บ่อยมากช่วงนี้ว่าเขาจะขยับไปทางนั้นไหมแต่ก็รอดูในอนาคตนะฮะเพราะ Toyota กับ fuel cell เนี่ย ตอนนี้ถ้าทำได้ถือว่าเรื่องดีเลยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจว่าจะเอามาขายได้ในราคาถูกไหมนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่3นะครับก็คือข้อสุดท้ายที่ท่านประธานพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้นะครับเกี่ยวกับรถ EV เนี่ย ก็คือวัตถุดิบแบตเตอรี่ EV นะครับต่อไปจะขาดแคลนอันนี้คือเรื่องสำคัญเรื่องนึงแน่นอนนะฮะหลายท่านก็คงทราบดีนะครับว่าทางญี่ปุ่นเองเขาไม่ได้มีวัตถุดิบ EV อะไรเยอะแยะนะครับมีแต่ประเทศจีนมีเยอะนะครับแต่แม้แต่นะฮะเขาก็ยัง ไม่ค่อยสนใจนะเกี่ยวกับวัตถุดิบนะครับก็ยังบอกว่ามันจะขาดแคลนแน่นอนในอนาคตนะครับ เพราะมันมีแร่สำคัญอยู่ 2-3 ตัวนะครับที่ใช้ไปก็จะหมดไปในอนาคตนะครับแล้วตลาดนี้เขาจะเรียกว่า Red Ocean นะฮะคือตลาดที่แข่งขันกันดุเดือดนะฮะคงจะว่าแต่อนาคตเลยฮะปัจจุบันนี้ก็ยังแบบว่าแม่แข่งกันน่าดูเลยนะฮะหาแร่กันนะฮะใครมีแร่ก็ผลิต EV ได้นั่นเองแต่ถ้าไม่มีแร่ก็ผลิตรถ EV ไม่ได้นะครับก็เลยทำให้ทางด้านของ Toyota ให้เหตุผลมาในข้อที่3นะครับว่าที่ไม่สนใจรถ EV เนี่ยแล้วไม่คิดว่ามันจะ มีอนาคตได้ขนาดนั้นนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็แร่ต่างๆนะครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าทางด้านของ Toyota ก็ตั้งเป้าเหมือนกันนะฮะว่าจะลงทุนในอินโดนีเซียนะครับจากที่อินโดนีเซียเขาประกาศเนาะทางอินโดนีเซียเขามีแร่นะฮะก็ ถือซะว่านะฮะทางด้านของ Toyota ก็หยอดไว้มั่งกระจายความเสี่ยงไว้มั่งนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางด้านของ Toyota นะครับพูดอีกครั้งหนึ่งกันเลซิ่งต้องใช้คำอย่างนี้นะฮะพูดอีกครั้งหนึ่งเขาย้ำบ่อยมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถ EV เนี่ยว่าไม่ใช่อนาคตนะเขาไม่สนใจเรื่อง EV อะไรขนาดนั้นนะครับไม่ใช่อนาคตของเขาแน่นอนแล้วทันทีที่พูดนะฮะทุกครั้งนะครับยอดขายก็โตเอาโตเอานะครับมูลค่าบริษัทก็โตเอาโตเอาอย่างที่เห็นนะฮะก็เลยทำให้ Toyota น่าจะยังไม่เปลี่ยนจุดยืนง่ายๆแน่นอนในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับแฟนๆ Toyota ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะมี EV ไหมแต่กระซิ่งฟันธงนะฮะว่าน่าจะยังไม่มีในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนนะครับถ้ามีก็แพงนะฮะว่าอย่างนั้นขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ